มันก็พอได้อยู่เนาะ
เอ้ย
มันก็สาเอาเนาะ
ปลาใหญ่สามตัวพี่น้องจ้าตัวละประมาณ เจ็ดโลแปดโลได้อยู่เด่น สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนสบายดีพบกับเลิฟลี่อีสานบ้านโคกอีกแล้วจ้า นี่อยู่ทงไห้ทงหน้าซ้ายพี่น้องมาเหมาสะหนึ่งร้อยบาท นี่ปลาป่ะเนี่ยพี่น้องเนี่ย ส่งลึกแท้ด้วย นี่บัวแดงน้ำ น้ำมันลดเนาะช่วงน้ำมันลดก็เป็นตะลึกอยู่แล้วนี่ พี่น้อง พอปลาดุกปลาไหลเพิ่นว่าอยู่ในนี่
หูเข้าไป
อืม
หูเข้าไปหูนี่
เดี๋ยวสิทำการลื้อหญ้าเอาก่อนนะพี่น้องจังสิ สิพากันสะเบิ่งมันมันบ่ได้ใหญ่นะพี่น้องคนนี้ ก็สิมีหญ้าส่วนนี้ ส่วนนี้ มาเบิ่งกันยาวๆพี่น้องสิได้ปลาไปต้มไปแกงบ่มื้อนี้เหมาสะหนึ่งร้อยบาทเลิฟลี่พาเหมาปีแรกพี่น้อง <laughs> น้องมา ก่อนสิลง ลื้อหนอง ใส่ข้าวจะข้ามกันพี่น้อง ใส่แหนมแจ่วปลาแดก แจ่วปลาห้าสิบบาทแซ่บแซ่บพี่น้อง ตักลงตักเลย ตักจำ กินง่ายๆพี่น้อง สบายสบาย ทงไทยทงนา
เขามาคนหัวหน้าอะไรกันเนี่ย เขามาคนหัวหน้าอะไรกัน
เนี่ย
นี่
อ๋ออ๋อพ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 อ แล้วนั่งกินไหม
มีปลาบูพี่น้อง กินแหนมเอาพริกหน่อยพี่น้อง
นี่
กินบุ๊บเลยว่ะ
เผ็ดพริก เผ็ดบ่ นี่นี่เอาพริกแดง นี่กินยังไงบ้างเนี่ย เร็ว
หวานกัน
เร็ว หวาน รับรองหวานค่ะ
พี่น้องทำการสาอยู่ สิบอกให้เฮาบ่สาซอยกัน คนละหม่องคนละฟัง ฟังนี่สิเป็นหญ้าแล้วพี่น้องหญ้าหลายพุ่น ไปดึงเอาสายบัว บรรยากาศ ตรงให้ตรงหน้าพี่น้องทางพุ่นแมคโครเพิ่นกำลัง ขุดลอกเลื่อยสระให้กันเพราะน้ำเริ่มแห้ง ไปสาซอยกันเด้อพี่น้อง
ไม่ห้ามเหยียบ เหยียบหอยอ่ะไม่หอยหอยอ่ะ
นี่ไม่ตัวนี่
เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาดูตรงนี้ไงน่ะ ของของไอ้อะว่างไว้นั่นแหละ เดี๋ยวต้องเชื่อมเชื่อมต่อ
ฮะ อ๋อเครื่องดังแห้งเถอะ
งูป่ะ
กบดิ
งูเหรอ
หืม ไอ้เอามากบมาหั่นโดดลงมาหั่น ตัวนี้เติบอยู่
นิดกษา
ยังมาโดนกูจักบาทกู กูว่าไว้ไปงานถึง
ไอ้ก็ไปเอามาดูดเองโลด
บัว
ไอ้ไปเอามาดูดโลด
ญาติมันสมัครว่า อืม
หาซะ ไอ้เลิฟ ลึกไหมน่ะ โอ้ยเน็ตเนี่ย ไอ้เบิ้งเนี่ย
เนาะ
ไอ้เบิ้งเนี่ยไทยกล้องเต็ม
เอา
เต็มวอ
พักโยกกันพี่น้องเมื่อย บอกได้หน่อยก็ลึกเติบอยู่ ไอ้ปลาบางส่วนเราได้ปลาเข็งพี่น้อง <laughs> แซ่ไปก่อน เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง กำลังเศร้าหาหอยหาปลากันได้บัด
มีดอกนะมันไม่ได้กี่ตม
สาหมดเถิน กูเก็บผักอีเงินเลยเด้
โอ้ยกูบ่สาแล้วท่าน
สาสาสาเถิน
หูปลาไหล
สานอดสา
โอ้ยโอ้เป็นแค่นั้นเลย
โอ้ยไปหู้ได้วะ
ส่วนมากที่ปลาเข็งปลากระเดิดพี่น้อง
ปลา ปลาคอ
ปลาคอกับบางส่วนมันคือเหลือในหญ้านี่
อ๋อเขามีมีแต่
เข็ง
เฮ้ยไอ้ยิบไปเอาข้อนี้ดิ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ลงนะ
เก็บเอาหมดนี่
ตรงเลย
ปลาใหญ่บ่ทันเห็นจักตัวพี่น้อง <laughs>
อ่ะ นางแอป
พ่องูพี่น้อง <laughs> พ่องูเลยขึ้นมาเลยจ้ะค่ะ ไอ้ไส้ จกก่อน ข้อตอนนั้นพอเห็นเล่นปะ
นี่นะ บ่เจ็บหอยเห็นบ่
เจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
เจ็บก็ลงมาเจ็บเอานี่ให้สิ
ย่านงู
ปลาเข็งพี่น้อง เข็งกับหอยเต็มอยู่ นี่ละตัวมันบวนอยู่นะ โชว์ได้โชว์ได้ เออตัวดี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 พี่น้องนี่พูดนะ
ได้บ่แม่เปิด
โชว์กันนะ งามงาม
เอาถุงมาใส่
งามงามพี่น้องงามงาม
ครับ แอคชั่น
นี่ครับตัวบวนอยู่มัน
เป็นเลย
งามงาม
ไม่
ค่อยๆค่ะ
ที่อยู่ในหัว
ใส่อีกแล้ว
อีกแล้วตัวนึง นี่นี่ละ นี่ละเดือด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 กว่าอย่างนี้เนี่ย
อืม นี่นะ
เดี๋ยวหอยเก็บที่หลัง อือเลย
ไม่เก็บที่นั่นก็ได้เก็บ
คอปลาเค็ง
โอ้ สนามเลย ครับ
ตัวนึงลงไปแล้ว
เดี๋ยวดิ
เลือกจับไว้เลย
นะมันลงมาแล้ว งูน่ะเออ
อืมเก็บหอยนั่น อันนี้คล้องใส่มือใส่กันเลย เกาะแขนเลย เก็บหอยนี่เลย โจกเข้าไปในดินในหยาบเลยพี่น้อง
นี่นะ
ข้างหลังหมดอ่ะ
นี่ตมนี่แล้วเนาะ
อืมพี่พี่ข้างหลังตีนเลยอ่ะ
กุ้งก็มี เรียกพี่น้อง มาปลาน้ำกันบวกน้อยๆ
ไฟ
เต็มไปด้วยอสรพิษงู
เฮ้ยใส่เหรอหู
มันไปแล้วอันละเก็บหอยใส่เลย
ครับผม
หอยใส่คูเลยเนาะ นี่ไหมหอยตรงนี้ไหม
แต่ต้องเดี๋ยวเอานี่ออกเขากัน
เอาทางมาดู
ข้างหลังข้างหลัง เอาถังนั้นให้เขาเนาะ
ตังบ่
ม้วนข้างหน้านู่นน่ะ
ตัวซ้ำกันอะไรในหูปอะไรเนี่ย
นะหอยเก็บตามนั้นแหละ หอยจูบไหมลูกไม่ใหญ่หรอกมันแต่มันอ้วนดี อืมมันแสบอะไรเนาะ
งูไปทางไหนกินงูงูอยู่
อะไรลาย บอมันหลายปีมันลึก เก็บหอยหนีนั่นเลย
เนาะ
ครับ
เอามานี่เอามานี่
เดี๋ยวสาน้ำออกอยู่ก่อน ยังเลย
ปลาคอยตัวหนึ่งพี่น้องตัวนี้เถิบอยู่ ขึ้นอยู่นี่แหละ นี่นี่นะวืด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 ไม่นี่น้อง ปลาหน่อยเก็บบุญ
เกี่ยงกับตีนเหรอ
เอาคู่มาคู่หน่อยมาปลาใส่ไป
รอสักครู่หนึ่ง
เอา
แล้วก็เดิน ทั้งหอยทั้งปลาแล้วพี่น้องจ้า เร็ว
หนึ่งสองสามมาเลย
ถ่ายเลยนะ
ถ่ายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้มันเป็นไง
นี่ไงไง
เงียบเขาไปน่ะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเข้ายังเข้ายัง
ไหนเบิ่งด้วย
โอ้โหไงเอ้ยยังไงคักยังไงคักไหล เขาแม่เขาสวิงแม่
อย่าสั่นไหมล่ะ
เร็ว
จับปลาก็สั่นมาเนี่ย
เร็ว ประคองไงแม่มา
ถ่ายถ่ายดีๆ ยิ้ว เสร็จ <laughs> พี่น้องพูดอะ ลำปื้อๆอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วมันจะเตะ ขี่ตรงไส้ข่อย
เอาขึ้นไปข้างเส้นหัวน่ะ
พี่เอาขึ้นไปข้างบนอ่ะ
พี่น้องกวนน้ำให้ปลาขึ้นไหมเดี๋ยวบอกข้อใหญ่สองตัวอยู่ ย่านงูพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเลยบัดนี้
ปลาหน้าลงมาเอาเมื่อไหลมัน ถ้าเขาเอาปลาพวกเมื่อปลามันที่ตาย
อยู่ในตมเหรอครับวะ
งู
ปลา ในสางนี่ก็มีพี่น้องมันลึก
อ่านตาเดี๋ยวมี
พี่น้องอาการสุดท้ายสิกวนเนาะปลาเอาหอยได้บัด งูมันหนีนู่นมีงู ปลาเข็งปลาเดิดหลายอยู่พี่น้อง ปลาข้อไปสองสามตัวนี่แหละ
ไม่ท่าน มันมีอีกอยู่
ตัวที่แล่นไปทางปุ่นก็ไม่เห็น ตัวว่าไง บุอยู่ขอบอยู่แล้วเนาะ
อืมจกบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปลาเต้นดิเพื่อน
จกบ่ได้
ปลาเดิดไหม เออนั่นแหละ
เอาเป็นยังอ่ะ
เอาเลย
โอ้ จกบ่ได้ น้ำที่ตัก
น้ำลาย จะไปสรุปผลบ้างเนาะ เอาจับดีๆ มันงูเด้อบ่พี่น้องได้อีกแล้วตัวนึง จับมาจับมา โชว์โชว์โชว์
ไอ้ก็ได้นี่หาอยู่
โอ้
จับป่าแม่
เครื่องโลอยู่พี่น้อง เอาไปใส่
ตาจับป่าไปไปได้แล้ว
เครื่องโลอยู่พี่น้องเครื่องโลอยู่จ้าใส่ถุง นี่แม้มันมีน้ำอยู่มันก็จะหนีกับป้าอีกด้วยนั่น เร็วเร็ว โชว์กัน เอ้ยนั่นตัวเครื่องโล ปานกลางไม่ใช่ปันไดพี่น้อง
โอ้ อ่า จับขาตัวเงี้ยเงี้ยหยาน่ะยังแม่นงู
ตัวยังนะ
เงี้ยเงี้ย
เป็น
หยา
เป็นเงาคือยังอ่ะ
งู
<laughs>
อืม
ว่า
เอานี่ยังไงว่าพ่อป่าวะ
ปลาเค็งเยอะ
นั่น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 แม่แม่น่ะ โอ้โห
สวย
ก็ก็
กี้พี่พูดอะไรนะ
ว่า
บอกมาแม่
ลืมเหรอ
เอาบัวบอกมา
ลืมแล้ว
โมโมมาแม่ บอกมาเมื่อกี้ว่าอะไร
เปิดเพลงมีคนมีความหักแท้สนอง
หักไผ่เหรอ หักอายวะหักไผ่ เนี่ยเพลงหักเหนียวในเพลงมันซึ้งเพลงอ่ะ
ตำขากู
เขากันแล้วกันซะ ตั้งตั้งอยู่ ป่าบ่
เริ่มเริ่ม
พี่วิสวิงเงี้ยข้างหน้าน่ะ ปลาข้อบ่
มันสิคืออยู่บ่กูว่า หมู่กับหมู่มามักกัน
หมูกับหมูมากัน
เพื่อนกันยังสิแนมหน้ากันบ่ติดเด้กูว่า
เออ น้องสิทา ใจอ้ายต้องการ เอาว่าเขา ได้ปะล่ะไอ้ นั่นนั่นนั่นเขาว่าน่ะเขาว่าน่ะ ไอ้เลิฟไอ้เลิฟบ้างไหนไอ้เลิฟอ่ะเขาว่าน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะได้ได้ว่าไอ้ ป้าดเอามาโชว์ด้วยเซ่เซ่ ไอ้มาเบิ่งเลยไอ้ตัวยังน่ะ ปลาคอมันปะ
แม่น
ปืด เขี้ยเขี้ยเอาคือไม่ข้างบนไหม เฮ้ยไปเลย
ยังบ่ลืมเขาก็ไป
โอ้
หักน้องหลาย อายก็อยู่ คันอายยังคิดฮอดเขา เขาก็เลิกกันซะต่างคนต่างอยู่หากไผ
ไปไปลุกไม่เป็นไร
อืม
มาเรื่อยเลยค่ะแล้ว
พี่น้องปลา ปลาที่ได้วันนี้ ปลาคออยู่แล้วปลาไปตัวหนึ่ง
เยอะมากเลย
คอสามสี่ตัวพี่น้อง งามเขาใหญ่อยู่
มันก็พอได้อยู่เนาะ
เฮ้ย
มันก็สาเอาเนาะ
คอใหญ่สามตัวพี่น้องจ้าตัวละประมาณ เจ็ดโลแปดโลได้อยู่เนี่ย
เจ็ดโลแปดโลเจ็ดแปดขีด
เจ็ดแปดขีด อันนี้ประมาณห้าขีดสองตัวนี้ประมาณเจ็ดแปดขีดพี่น้องมาปลาเค็ง
หัวแล้วเนาะ
บทสรุปของวันนี้พี่น้องกับมันอยู่ดอกเหมาสาลอยหนึ่ง
เมาสาว
ใช้ได้ยัง
ลอยนึง
ใช้ได้ยัง
ลอยหนึ่ง ลอยหนึ่งในค่าเรา
เราก็ใจไว้เด้เราเด้
เอาจากไหนจากเบื้อง คลิปหน้านะพี่น้องคลิปหน้าเขาก็จะไม่เฮ็ดเนาะอยู่น้ำกินกันนะคลิปกับฟ้าไปซึ่งนี้ก็มันสิยาวพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า
เราก็ให้เด้
บ๊ายบายดี
ปลาดุก